โอ้แม่เจ้า มีแถวยาวด้วย ดูสิ คนแม่งเยอะมากอะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะ 20-30 คน คิดว่าจะได้กินตอนกี่โมง จะกินข้าวที่นี่ต้องใจเย็นนะ แล้วก็เป็นร้านดังด้วยนะคะ มีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวญี่ปุ่นมากินกันเยอะแยะมากมายนะคะ ผ่านไปประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้ เข้าข้างในเลย แสบตามาก อันนี้เป็นเมนูนะคะคร่าวๆ ดีตรงที่ไม่ต้องมานั่งเปิด ว่าเขาทำเป็นแบบว่าป้ายใหญ่ๆ อลังการอลังการ signature คือยูสุชิโอราเมง แล้วก็มีอย่างอื่นนะคะอีกมากมาย มี vegetarian ด้วย แล้วก็เป็นสเกเมน ร้อนมากตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปก็คือกดเมนูเลย หลังจากนั้นก็ต้องไปรอเข้าคิวสำหรับนั่งโต๊ะนะฮะ เริ่มเลย กดป้าย balance chicken oil นะคะ เอาอันนี้ เส้นเล็กสุด 1,390 เยน กด IC จ่ายด้วย IC นะคะ แล้วก็นี่ครับ ติ๊ก นี่ อันนี้คือเมนูที่ได้มา เดี๋ยวเขาจะเริ่มเก็บแล้วนะเมนู โอ願いしますโอเค ได้นั่งแล้วนะคะ ใส่เกาะจะได้ไม่เลอะ はいありがとうございますนี่นะฮะ หน้าตาอันนี้เป็นแบบ original เลย ก็จะมีชาชูที่เขาปิ้ง แล้วก็ใบมิซึนะ ไข่ยางมะตูม นะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มกินเลย เนี่ยฮะ เส้นเล็ก เสียงดังหน่อยนะฮะ อร่อย ซุปคือหอมยูสุมากๆ มีไข่ ชาชูย่างนะฮะ แบบหมดแบบหมดเลย โอเค ก็รีวิวกันหน่อยสำหรับ AFURI RAMEN เป็นราเมงที่ไม่ได้กินมาสักพักใหญ่ๆละเพราะว่า โควิดใช่ไหมตั้งแต่โควิด แล้วหลังจากนั้นอ่ะคือโควิดมันหายไปแล้วแต่พอกลับมาญี่ปุ่นก็ไม่ได้มากินนานเลยนะคะก็มีประมาณเดือนที่แล้วมากินแต่ว่าไม่ใช่สาขานี้ อันนั้นเป็นสาขาใหม่แต่น่าจะเป็นการซื้อแฟรนไชส์ที่ไปทำแบบรสชาติอื่นอะไรเงี้ยค่ะแต่เรายังคงชอบรสชาติที่มันเป็น original ก็เลยมากินที่สาขาฮาราจุกุนะคะก็ ยังไงเดียทุกอย่างอร่อยเหมือนเดิม มีนิดเดียวคือชาชูเขาปิ้งไม่ค่อยเกรียมเหมือนกับตอน ที่สมัยแรกๆที่คนมันยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอาจจะมีนิดนึงเขาอาจจะรีบไปนิดนึงนอกนั้นน้ำซุปพวกผักเครื่องเคียงอะไรอร่อยหมดทุกอย่างนะคะชาชูปิ้งนี่มันพูดยากเนาะอยู่ที่มือคนแต่ด้วยมาตรฐานของ AFURI RAMEN อะค่ะพื้นฐานคืออร่อยอยู่แล้วแล้วก็เป็นราเมงที่เป็นน้ำซุปยูสุที่เรายังไม่เคยกินที่ไหนนะคะ และส่วนตัวก็คือชอบยูสุมากๆอยู่แล้วด้วย ก็เลยเป็นลูกค้าประจำร้านนี้อยู่ กลับมากินก็รู้สึกว่าหายคิดถึงกันไปนิดนึงนะคะคราวหน้าก็มากินใหม่
แล้วก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินที่อื่นกันต่อ รอบต่อไปเราจะไปดูที่ไหนกันก็รอดูนะคะ